เงินบาทสัปดาห์นี้มีโอกาสเคลื่อนไหวในกรอบราคา สามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ถึง สามสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ บาท ดอลลาร์ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากสัปดาห์ที่แล้วที่เงินบาทปิดอ่อนค่าที่ สามสิบสองจุดสี่หนึ่ง บาท ดอลลาร์มีการซื้อขายในกรอบ สามสิบสองจุดหนึ่งแปด ถึง สามสิบสองจุดห้าสาม บาท ดอลลาร์และเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินสำคัญอื่นๆ นี้ เป็นผลจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ ที่ลดลงในช่วงการปิดหน่วยงานรัฐบาล Government Shutdown ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปีพรรคเดโมแครตและรีพับลิกันไม่สามารถตกลงกันได้เกี่ยวกับการจัดสรรงบประมาณชั่วคราว ทำให้การปิดตัวครั้งนี้นานถึง สามสิบห้า วัน และมีผลกระทบต่อ การจ้างงานภาคเอกชนสหรัฐ และตัวเลขการจ้างงานที่ลดลงมากที่สุด ในรอบ สอง ปี ซึ่งทำให้นักลงทุนต่างชาติ ขายหุ้น และพันธบัตรไทยสุทธิอย่างมากมีการขายหุ้น และพันธบัตรไทยสุทธิอย่างมากจำนวน สามพันห้าร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท และ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท ตามลำดับในไตรมาส สาม หกสิบแปด เงินบาทแข็งค่าเล็กน้อยในอัตรา ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่สกุลเงินภูมิภาคปรับตัวไร้ทิศทาง ในสัปดาห์นี้การปิดทำการของรัฐบาลสหรัฐ ทำให้การเผยแพร่ข้อมูลเศรษฐกิจถูกเลื่อนออกไปเช่นการจ้างงานนอกภาคเกษตร เดือนกันยายน ซึ่งมีผลกระทบต่อตลาดการเงินแต่ผลเชิงลบต่อค่าเงินดอลลาร์จะมากขึ้น หากสถานการณ์ยืดเยื้อภาวะตลาดแรงงานสหรัฐในปัจจุบันเปราะบางมากกว่าการ shutdown รอบก่อนทางด้านเงินเยนเผชิญแรงขายหลังผลเลือกตั้งผู้นำพรรค แอล ดี พี ทำให้นักลงทุนมองว่าธนาคารกลางญี่ปุ่น บี โอ เอ จะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยออกไปแต่คุณทาคาอิจิพยายามสงวนท่าทีที่เกี่ยวข้องกับนโยบายการเงิน คาดว่าคณะกรรมการนโยบายการเงิน กนง.จะลดดอกเบี้ยลง ยี่สิบห้า บี พี สู่ระดับ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ แปด ตุลาคม ภาคส่งออกมีสัญญาณแผ่วลงชัดเจน จากมาตรการภาษีศุลกากรสหรัฐ การผลิตซบเซา และท่องเที่ยวอ่อนแรงอัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มอยู่ในระดับต่ำ มาตรการทางการคลังชุดใหม่ เพื่อกระตุ้นการบริโภค ยังไม่มีผลบังคับใช้การส่งผ่านของการผ่อนคลายนโยบาย การเงินสู่ภาคเศรษฐกิจจริงต้องใช้เวลา ติดตามข่าวสารตลาดทุนได้ที่ช่องทางมิติหุ้นทางเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เมทิฮุน ดอท คอม สแลช หรือ Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เมทิฮุน หรือ YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช เมทิฮุน ออฟฟิเชียล เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ หรือ TikTok ดับเบิลยู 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 ดอท ทิกตอก ดอท คอม สแลช เมทิฮุน